เอาล่ะเพื่อนๆสวัสดียินดีต้อนรับนะที่นี่คือ channel พี่เข้มนะเข้มมะลิวัฒน์นะครับ เราจะเล่นเกม Star Ocean กันนะครับ First Departure ว่า <laughs> พี่เข้มไม่ได้อ่านมาช่างมันเถอะ มันเป็นการออกเดินทางครั้งแรก โอเคเรามาเกมใหม่ดำเนินกันดีกว่า มันมีให้เลือก artwork ด้วย artwork ตัวซ้ายอ่ะพี่เข้มบอกเลยว่า มันเหมือนอะไรรู้ไหม มันเหมือนตัวละครหลุดมาจาก RPG Maker <laughs> คือลายเส้นมันใช่อ่ะพี่เข้มเลือกตัวขวานะ และต่อมา Voice นี่มี ภาค Japan อันเก่า ภาค Japan อันใหม่ แล้วก็อังกฤษ พี่เข้มเอาอังกฤษนะ โอเค confirm นะเพื่อน โอเค พี่เข้มจะไม่แต่งชื่อให้น้องนะ พี่เข้มจะใช้ชื่อเดิม อันนี้เป็น ยานบิน
Planet ETA confirmed. Departing high density space at
ดวงดาว confirm โอ้โห เรามาที่ความหนาแน่นสูงที่ 1,200 กว่า
0321.
อันนี้กับตันหนวดนี่มา
Roger.
จากไหน
What did he say on screen?
อันนี้เราอยู่ในกันดั้มหรือเปล่า
Something's wrong with the gravitational readings.
รู้สึกมันมีบางอย่างผิดเนี่ยอ่านค่าได้
There's a giant energy wave approaching us, sir, at high speed.
จากหน้า แป้น
The magnitude is 3.3 to a kilojoules.
มีคลื่นพลังงานขนาดยักษ์เข้าใกล้เราด้วยความเร็ว สูง
Turn the ship about. Fire thrusters.
น่ากลัวมาก
Full power right away.
เกียรติของกัปตัน ฉันจะไม่ยอมให้เรือของเราล่มเด็ดขาด
Full.
แล้วทำไมต้องใส่หมวก คือมึงอยู่บนยานอวกาศแล้วคือ
1.
ใส่หมวกเถอะท้าขนาดนี้ได้ด้วยเหรอ อ้าวพังเลย
Here it comes. Activate anti-shock. Raise defense shields.
เปิด Defense Anti Shock ไหน Anti Shock Anti ไปไหน แล้วดาวใครระเบิดน่ะ
SD-346. An unknown power threatens to hurl us into a new age of civilization.
ทำดาวชาวบ้านระเบิดนะ
Is it the will of the gods, or just the whimsy of fate?
นี่เรากำลังเข้าสู่ยุคใหม่แห่งอารยธรรม
Whatever it is, the human race continues to advance into the great unknown,
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เผ่ามนุษย์ยังคงก้าวไปในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้จัก
into what they call the Star Ocean.
เข้าไปในทะเลแห่งดวงดาว แถวบ้านเรียก Star Ocean ไม่ต้องแปล นี่ โหยานบินนี่โคตรเท่เลย มันบินได้จริงเหรอ มันดูกองแก๊ง มันดูไม่ทน โอ้ยแล้วที่นี่คือที่ไหน นี่ ฉันวิ่งหัวชมพู วิ่งแป๊บหนึ่ง ไปออกกำลังกายมา
<sighs> Man, I'm bored.
เฮ้ยเถอะเอ้ย ฉันน่ะเบื่อจังเลย
Hey, that's a good thing. It means all's well.
มีอะไรดีๆ ก็เป็นสิ่งที่ ดีนะแปลว่าทุกอย่าง
What about Millie?
เรียบร้อยดี
What do you really think about her anyway?
ไม่เกี่ยวกับมิลลี่ ล่ะจริงๆแล้วนายคิดยังไงกับเธอกัน
What do you mean?
แน่
Let me give you a friendly warning.
อ๋อ มิลลี่อ่ะเป็นนัก ร้องไง
That girl's a total scatterbrain. She Doesn't listen to anyone.
เป็นนักร้องอะไปเต้นโยกโยกบน เวทีอะฉันรู้นะ
She's just a total...
ฉันจะอุ้ยนี่เป็นไงฟาด นินทาระยะเผาขน
Millie!
โดนชกแก้มไป
Listen, I meant...
เอามิลลี่เธอกลับมาจากคอนเสิร์ตแล้วเหรอ
You jerk!
นี่แกนี่ มันแย่มากเลย
If you've got time to complain about me, you've got time to work.
ถ้ามีเวลามา complain เกี่ยวกับเรื่องฉันแล้ว
There's nothing to do around here, Millie.
ก็เอาเวลาไปทำงานเถอะ
Why don't you go out on a patrol then? Come on, I'll join you.
นี่ ทำไมไม่ออกเป็นลาดตระเวน ล่ะไปตระเวนได้แล้วมานี่ฉันจะไปกับนาย
We can all do this together. Roddick, you come with us too.
ไปด้วยกัน
It's settled then. We'll all go together!
ทำไมมันใจดีกับพระเอกแต่ว่ามันใจร้ายกับเพื่อนพระเอกจัง เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้เวลามาสำรวจบ้านอุ้ยนี่มีหีบมีหีบดูหีบเซแบล็คเบอร์รี่โอ้โหได้รับแบล็คเบอร์รี่ครับ คือได้รับแบล็คเบอร์รี่เอามากดโทรได้ไหมแบล็คเบอร์รี่หรือว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แบล็คเบอร์รี่กันแล้วเขาใช้ iPhone ดูสิหีบอะไรอะ Flare Bomb Flare Bomb เอามาทำไมอะอันนี้ Resurrection โอ้เป็นน้ำยาชุบชีวิตนี่ อันนี้ใคร ผู้ชาย ดูเหมือนเป็นอีกวันที่ร้อนอบอ้าวนะวันนี้เหรอ ไปเปิดแอร์สิ เย็นๆน่ะ แล้วบอกร้อนอบอ้าวแล้วมึงมาเดินอะไรหน้าบ้าน มึงอยู่ในบ้านสิ โดรนบอกว่า เฮ้ย อย่าแตะต้องสิ่งนั้นกล่องดนตรีมีความหมายสำหรับฉันมาก อ้าวแล้วโดรนอยู่ไหน อ๋อ โดรนอยู่ในทีมเรา นี่คือเกม RPG ยุคเก่านะ ที่เห็นเดินมาตัวเดียวนี้จริงๆมันอยู่ด้วยกันนะ 3 ตัว ให้ตายเถอะ <laughs> น่ารักจริงๆ อันนี้ใคร โอ้นี่ชื่อฉี่หน้า อะไรเอ่ย if you are ever hurt ถ้าหากว่าคุณเคยเจ็บปวดนะลอดดิก ฉันจะทำให้คุณดีขึ้นด้วยประกายพิเศษของฉัน มันเรียกว่าเมจิก โอ้ ขอบใจนะชีน่า นี่คือน่าจะเป็นน้องสาวของนางเอกป่ะ อ้าว เอาใหม่ใหม่ มิลลี่บอกว่า ดีใจที่ชีน่ารู้สึกดีขึ้นแล้ว อันนี้คือแม่ของชีน่า อ๋อ ไม่ใช่ ทั้งหมดเนี่ยต้องขอบคุณพ่อของเธอนะ ได้โปรดแสดงความนับถือ มาลอต ตอนที่เธอเจอเขาด้วยล่ะ ก็คือฝากไปขอบคุณคุณพ่อนั่นเองนะ อ๋อ นี่ไงคือบ้านของมิลลี่ ขโมยซะเลย อ๋อนี่ไงคุณพ่อมาล็อตนี่ไง ก็อยากจะขอบคุณทำไมไม่เดินเข้ามาขอบคุณในบ้าน ต้องฝากเรามาขอบคุณ แปลว่าอะไร <laughs> หมายความว่ายังไง ก็แค่เดินเข้ามาไหม ฮะ โอ้มิลลี่พ่อหวังว่า จะไม่เธอน่ะจะไม่ลืมที่จะเรียนเรื่องสัญลักษณ์นะ symbology พ่อน่ะเกษียณแล้ว แล้วหนูน่ะจะมารับช่วงต่อแทนพ่อได้ หนูรู้ครับพ่อ พ่อไม่ต้องกังวลไปเรื่องนี้ โอ้คุณพ่อนี่ก็คือเป็นนักปราชญ์นะ คือศึกษาเรื่องสัญลักษณ์ สัญลักษณ์นิยม ก็แสดงว่าบ้านนี้ก็คือเป็น healer กันทั้งบ้าน แล้วเด็กนี่อะไรเนี่ย คุยซิ ผมน่ะง่วงนอนมากเลย แต่ว่าแม่บอกว่าต้องลุกขึ้นมา เธอจะไม่ยอมทิ้งฉันไว้ลำพัง แล้วแม่เธอไปไหนนะ ตอนนี้เธออยู่คนเดียวนะ โซเฟียลูกสาวของทูลี ฉันอยากเรียนทำอาหารและฉันชอบงานฝีมือ แล้วก็อยากจะเล่นดนตรีด้วย แต่ว่าฉันเนี่ยก็ไม่มีพรสวรรค์เลย ไม่มีเลย แล้วก็เชียร์เชียร์เชียร์แล้วให้กำลังใจ โซเฟียมันไม่ใช่แบบนั้นเลย เธอจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพียงแค่ต้องทำงาน และหลังจากนั้น เธอก็จะดีขึ้น นะ เธอจะเก่งขึ้นแน่นอน อุ้ยเธอพูดถูกแล้วมิลลี่ขอบคุณ แล้วก็ยืนเฉยๆเหมือนเดิม ขอบคุณพวกนายที่ทำงานหนัก นี่เป็นเกมที่น่ารักมากที่พี่เข้มเคยเล่น อ้าว อันนี้บ้านมันติดต่อกันเหรอ ขอแวะไปหลังบ้านได้ไหมคุณยาย เกม RPG ก็ต้องสำรวจแบบนี้แหละถูกไหม คุณเฟชเชอร์คนขายของชำ สวัสดีเจ้ารถเด็ก พวกเราเพิ่งได้ผักสดๆ นั้นอย่าลืมบอกคุณแม่เธอด้วย ฝากไปโฆษณาด้วยนะจ๊ะ เพราะฉันไม่ได้ทำการตลาดเป็น YouTube อ้าว คุณมีแบล็คเบอร์รี่ไหม โดนถาม ก็คือถามถึงแบล็คเบอร์รี่ อุ้ยอันนี้ คือชาวเมืองที่นี่มีหางกันทุกคนเลยเหรอ แกจะมีหางกันหมดทุกคนไม่ได้นะ นี่คือร้านขายอาวุธ อ้าว ได้เทลส์แมน ตลกดี อ้าว นี่คุณลุงร้านขายอาวุธนี่ แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะยังไม่ได้ขายของอะไรให้เรานะ นี่คือบทปฐมฤกษ์ อ๋อ นี่คือบ้านล็อตดิก นี่บ้านเราเอง คือหน้าบ้านเราเป็นร้านขายอาวุธแสดงว่าเราก็ใช้อาวุธเก่ง มีให้พักผ่อนนอนหลับได้ด้วย น่ารักมากเกมนี้ เอาล่ะ เราพักผ่อนนอนหลับกันเสร็จแล้ว เราไปทางไหนได้เนี่ย ทางนี้ป่ะ เอาทางนี้เป็นป่า ไปไม่ได้เหรอ มันเดินกลับมาเลย เฮ้ย รถเด็ก นายน่ะต้องคีป อะไรวะ โพโทลิง นายต้องลาดตระเวน เคตัสกันต่อไป ที่ไหนอะคราตัสเนี่ย เราต้องไปลาดตระเวนแถวคราตัส ลงล่างหรือเปล่า คือมันจะสร้างจุด teleport เอาไว้ติดตรงนี้ทำไมวะ ลงล่างแน่นอนเลย อ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าวแล้วที่ไหนล่ะคราตัสน่ะ <laughs> อ๋อในบ้านหลังนี้หรือเปล่า อ๋อ อ๋อนั่นมันอะไร อะไรเอ่ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นมันบัณฑิต แสดงพวกนี้มันเรียนจบมาแล้ว ไม่ใช่บัณฑิตนั่น นั่นมันโจร เฮ้ยทำไมป่าเถื่อนจังเลยอะ มีโจรมาปล้นหมู่บ้าน
Bastards! Coming here in broad daylight.
โอ้โหไอ้พวกนี้มันปล้นกันกลางวันแสกๆเลยนี่หว่า
We've got to help them! Hurry!
พวกเราไปช่วยเขาแล้ว เร็วเข้า
Let's go!
รีบไป นี่เจอแล้ว รีบจับเขาเข้าไว้ นี่ จับพวกมันเอาไว้ มา
Here they come!
Hang in there, everyone!
ไปเลย
Take this!
โอ้ย กูกดตีไม่โดนเลยเหรอ
Guess it's over.
That was way too fast.
อ๋อ มิลลี่เป็นทีม heal เหรอ นึกว่าร้องเพลง นึกว่ามิลลี่จะร้องเพลง แต่เป็น healer ซะอย่างนั้น ไหน ที่บ้านนี้ปลอดภัยหรือเปล่า นายจะทำอะไรรถเด็ก พวกเราต้องไปจัดการบัณฑิตพวกนั้นนะ อ้าว เฮ้ย นี่ เจอแล้ว เลโก้ มา เลโก้ละ ลุยมาเลย
Here they come!
เรียบร้อย
That one was easy.
โหเกมนี้สนุกอ่ะ
They're putting up more of a fight than we figured, boss.
เฮ้ย นี่มันเป็นบัณฑิตตัวใหญ่ พวกมันแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดนะเจ้านาย อ่ะอันนั้นบอสโกรธละ
Pathetic. Letting a couple of brats step all over us?
น่าสงสาร จริงปล่อยให้คนมาเหยียบ
Just wait till I show them!
หน้าพวกเราแบบนี้ เราต้องแสดงให้มันเห็น
We aren't just any brats, I'll have you know. We're the official town defense force.
เราไม่ใช่เด็กเหลือขอนะบอกให้รู้ไว้ พวกเราเนี่ยคือกองกำลังป้องกันเมืองอย่างเป็นทางการ นี่ตามสไตล์พระเอก
And we're not about to let some punk swagger in here with his pack of thuggish losers.
ใช่แล้ว แล้วฉันจะไม่ปล่อยให้พวกพังอย่างแกพยองเข้ามาที่นี่เด็ดขาด
Yeah, you guys wouldn't last 2 minutes in a fight.
ใช่พวกแก ใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีในการจัดการหรอกอย่างพวกแกเนี่ย
What did you say?
เฮ้ย แกเนี่ยมันพูดอะไรออกมา
Let's get 'em, boss!
รีบจัดการมันเร็วบอส เฮ้ย มันตีเราแล้ว เฮ้ย
We got trouble.
เฮ้ยโอ้ โห
Be careful, everyone!
โอ้โห นี่นะ เฮ้ย น่ากลัวมาก บอสมันมา บอสมันมา เฮ้ย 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 เลือดเลือดพี่เข้ม โอ้มิลลี่ฮิวให้พี่เข้มแล้ว โดนนายถอยไป
That one was easy.
เออ ไม่ถึง2 นาทีจริงด้วยเราจัดการแป๊บเดียว เฮ้ย ตกใจหมดเลยตัวบอสมันตีแรงเหมือนกันนะ
Oh, great!
The power's flowing in me.
ดูดิ level up ด้วย เออ สนุกดีนะเกมนี้ระบบการต่อสู้พี่เข้มรู้สึกว่ามันชอบดีอ่ะ
Thanks a lot, guys.
โอ้ยขอบใจนะพวกนาย ชาวเมืองบอก
Just doing our job, sir.
พวกเราก็แค่ทำงานของพวกเราน่ะ
Ooh, <laughs> how suave of you.
โอ้ สวอปแปลว่าอะไร โอ้เธอช่างอ่อนโยนเหลือเกิน <laughs> คือมิลลี่ก็อะไรก็จะอวยพระเอก แต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนพระเอกก็ชอบมิลลี่ แต่ก็คือไม่มีใครไปอวย
I made some tea for you.
ไม่อวย นี่คุณแม่น่ะ เอาน้ำชามาให้ลูกๆด้วยนะจ๊ะ กินได้เลย รับรองไม่ใส่ไซยาไนด์
Thank you, ma'am.
Enjoy.
เอาเลยจ้าตามสบาย อ่ะ วางพื้นเลยเหรอ
Bandits hardly even put up a fight.
คือคุณแทนที่คุณแม่จะไปวางที่โต๊ะแล้วให้พวกเราเดินไปกินที่โต๊ะ อันนี้คือเอามาวางพื้นเลย คุณพี่เข้มรู้สึก culture shock มากเลยคนญี่ปุ่นเขาบริการแขกกันแบบนี้ หรือว่ายังไง หรือว่าเกมนี้มันเก่าแล้วเขาก็คือไม่ได้สร้างอะไรออกมา ให้มันแบบว่ามีความลึกซึ้ง <laughs> วางบนพื้นเลยนะ อาหารพื้นบ้าน เอ้ย ไอพวกโจรพวกนั้นน่ะ พวกเราแทบไม่ต้องเรียกได้ว่าต่อสู้เลยด้วยซ้ำนะ
What are you talking about? That was a pretty close call and you know it.
เอ้ยเธอพูดอะไรอย่างนั้นเล่า นั่นน่ะเป็นการ อะไรวะ นั่นน่ะมันฉิวเฉียดเลย นายก็รู้ แบบนี้หรือเปล่านะ
Something wrong, Roddick? You look a little off.
มีอะไรผิดแปลกไปหรือไง แล้วเด็กดูไม่ค่อยดีเลย
Oh, he's just been moping around all the time lately.
โอเค ช่วงนี้เขาก็แค่บ่นๆไปเรื่อยแหละ อย่าไปถือสาเขาเลย
Well, see you later.
เอาล่ะเจอกันใหม่นะ
Yeah.
โอเค
Hope you feel better tomorrow, Roddick.
ฉันหวังว่าพวกนายจะดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ โอ้เป็นเด็กเป็นเล็กนี่ต้อง ป้องกันหมู่บ้านแล้วอะแสดงว่านี่คือบ้านป่าเมืองเถื่อนมากนะเกมเนี้ย
Thanks again, Mom.
ขอบคุณนะคุณแม่
Oh, certainly. Come back anytime.
โอ้ยได้เลย มาที่นี่ตลอดเวลา ที่เธอต้องการ ภาพเกมนี้น่ารักมาก เพื่อนๆ
Being bored's a good thing, huh?
Being bored การเบื่อเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม ต่อไปนี้ไม่เบื่อแน่นอน เพราะเริ่มเกมมาแล้วมันต้องมีประเด็น ถ้าเริ่มเกมมาใช้ชีวิตนี่คือจะไม่ใช่เกมแนว RPG เท่าไหร่ มันต้องมีประเด็นแน่นอน มันต้องกอบกู้โลกนะ รับรองมึงไม่เบื่อแน่ พระเอก
Oh, I thought you were still sleeping. Did you have trouble falling asleep?
โอ้ แม่คิดว่าลูกยังหลับอยู่นะเนี่ย มีปัญหากับการนอนหลับหรือเปล่า
No, I'm fine.
ไม่ผมไม่เป็นไร
Are you sure? You've been acting kind of strange lately.
จริงเหรอลูก เอาให้มัน จริงเถอะช่วง นี้
I don't want Millie and Dorn having to worry about you.
ที่ทำหน้าตาแบบนั้นแปลกๆเนี่ย ไม่อยากให้มิลลี่และดอนกังวลเกี่ยวกับลูกเลย คือแม่เป็นห่วง ผมกว่านี้หน่อยก็ได้นะ
Stop worrying so much, Mom. I'll be back later.
เอออย่าเป็นห่วงมากขนาดนี้ เลิกกังวลได้แล้วแม่ แล้วผมจะกลับมาในภายหลังนะ ไปแล้วนี่ ลูกแม่จะกู้โลกนะแม่ รู้เปล่า เพราะนี่คือสไตล์เกมแนวนี้ มันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เอาล่ะ เราจะไปไหนกันนะโอ้เราต้องเข้ากิลใช่ไหมพี่เข้มไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร พี่เข้มขออนุญาตเรียกว่ากิล
Good morning, Roddick. Dorn already went inside.
อรุณสวัสดิ์รอนเด็กนะ ดอนนี่ Away West Inside มาแล้ว อยู่ข้างในนี้
Hey, Roddick, the captain's waiting for you.
เออหวัดดีรอดดิก กัปตันกำลังรอนายอยู่ ใครว่ากัปตันอยากเห็นหน้า โอ้นี่คือกัปตันแล้ว <laughs> เกษียณได้แล้วนะ กัปตันนะ โอ้เธอคือรอดดิกสินะ เอาก็ใช่สิ นี่เราทำงานกันมาตั้งนานไม่รู้เหรอ
You made us all proud here, Yesterday, repelling a bandit
เมื่อวานนี้ทำให้ผู้คนภูมิใจมากเลยนะที่ขับไล่พวกโจรที่มาที่นี่ ตั้ง3นายเนี่ย3หน่อเนี่ย
Townspeople wanted me to give this to you. Here.
ชาวเมืองอยากให้ฉันได้มอบสิ่งนี้ให้กับพวกนายเอาไป โอ้ได้บลูเบอร์รี่มา5อัน ได้อะไรเนี่ย ทวิสคุกเก็ตพอร์กได้เนื้อหมู
What the?
สำหรับทำ อาหารมา
Hey, this is Roddick's favorite food. Why does he get special treatment?
นี่มันอะไร กัน นี่คืออาหารโปรดของลอดดิกนี่ทำไมลอดดิกได้รับการดูแลเป็นพิเศษล่ะ
It came from a fan of Roddick's.
โอ้โห มันมาจาก แฟ
That's all I know.
นของลอดดิกนั่นแหละ ก็นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันรู้ ใครเหรอแฟนๆของลอดดิกอ่ะ
<laughs> Well, regardless, keep up the good work, all of you.
แล้วกัปตันนี่คือ หัวเราะแบบมีเลือดใน มาก ยังไงก็ฝากผลงานดีๆกันด้วยนะ ครับทุกท่าน
It's not like we get stuff like we had yesterday very often. This town would be perfectly safe even if we sat on our tails all day.
โอ้ยนี่ ไม่ เมืองนี้จะปลอดภัยนะ
Dorn, knock it off.
โอเคเราหวังว่าเมืองนี้จะปลอดภัยนะ ที่นี่คือกองบัญชาการของเราสินะ นี่เราเดินทางได้หรือยังเนี่ย เราเดินออกนอกเมืองได้แล้วหรือยัง เอาว่าไงคุณพ่อ เอ๊ะ มันบอกไหมว่าเราต้องทำอะไร คือเกมยุคเก่าๆอาจจะไม่ค่อยบอกนะว่าเราต้องทำอะไร แต่พี่เข้มก็อยากไปเก็บเลเวลหรอกนะ ลองเข้าป่าไหมเพื่อนๆเข้าป่า อ๋อ เข้าป่า มันไม่ได้เข้าป่า มันเป็นการออกนอกหมู่บ้าน มันแค่มีป่ากั้น โอเค เดี๋ยวเราออกไปข้างล่างนี้ มันคือออกหมู่บ้านเหมือนกัน แต่คนละทาง <laughs> โอเค ก็ได้ เข้าใจ เข้าใจ
Here they come!
ฮะ
Here they come!
โจร นี่มันกลางวันแสกๆเลยนะเนี่ย เฮ้ย มันไปตีนางเอก มันไปตีนางเอก เฮ้ย เอาตายเลย
That one was easy. Longer! The power's flowing in me!
เดี๋ยว กลับเมืองก่อน เดี๋ยว ก่อน ตายเลยอ่ะ เอา เดี๋ยวไปนอน ไปนอน ไปนอนได้ไหม ไปนอน ไปนอนแล้วมันจะฟื้นไหมในเกมเนี้ย อุตส่าห์อ่านเนื้อเรื่องมาตั้งนาน <laughs> คือบางเกมนะเล่นยากมาก นอนแล้วตัวละครไม่ฟื้นนะ คือนอนพักอย่างเงี้ยตัวละครไม่ฟื้น ถ้าตายแล้วต้องเข้าโบสถ์ เพื่อนๆรู้ใช่ไหมว่าพี่เข้มเมนชั่นถึงเกมอะไร อ๋อตื่นแล้วตื่นแล้วนี่โอ้โหแบบ โอมิลลี่ประมาทไม่ได้เลยแบบนี้ เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนๆเดี๋ยวพี่เข้มต้องประมาทไม่ได้เดี๋ยวพี่เข้มต้องเดินทาง ก่อนเดินทางนี่ต้อง save ก่อนพี่เข้มต้อง save จริงๆแล้ว ตลกตัวเองเหลือเกินชีวิตนี้ อ่ะโอเคเราเริ่ม save ที่สล็อต1นะ พอเราได้สำรองไฟล์ save เอาไว้แล้ว ใช่ไหมเพื่อนๆ ใช่ โอเค แถวนี้มีอะไรหรือเปล่า Celestial Ship อะไรอ่ะ ที่นี่คือที่ไหนมีอะไรอยู่ที่นี่เหรอ อ้าว ตันด้วย ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ เออ มันกั้นฉากแปลกๆว่ะเกมเนี้ย มันอาจจะมีอะไรในอนาคตนะ ไม่งั้นมันคงไม่ทำไว้อะ ใช่ไหม สไตล์เกม RPG จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่เรามาถึงเมืองใหญ่กันแล้ว ดูซิว่าที่นี่มีอะไร อ่ะ โจรอีกแล้ว
Look out! Here they come!
เฮ้ย คราวนี้ต้องปกป้องมิลลี่แล้วล่ะ โอเค อีกตัวนึง อีกตัวนึง มันเมออยู่ตีมันเลย
Huh? It's over?
โอเค เรารู้กลยุทธ์แล้ว คือทำยังไงก็ได้ แต่ว่าอย่าให้มันประชิดตัวมิลลี่นะครับ เอาละ เข้าไปในเมือง ใช่ไหมว่ามันให้เราเข้าเมืองนี้ใช่ไหมเนี่ย คือพี่เข้มก็ไม่แน่ใจ ถึงเนื้อเรื่องของมัน โอ้ยหีบ <laughs> เก็บเลย มีหีบด้วย นี่เรามาแฮปของชาวบ้านนะ เพราะเป็นเกม RPG เราก็เลยทำได้ แฮปเลยได้ไหม โอ้ชาวบ้านชาวเมืองน่าสงสารจังเลยนี่บ้านใคร โอ้ คุณลุงแก่ บ้านใครก็ไม่รู้แต่ว่าเราเข้ามาเก็บหมด โอ้ได้200โฟน มันคงมีทางขึ้นไปข้างบนตรงนี้ใช่ไหม อุ๊ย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 เจออะไร
Here they come!
มาอีกแล้วโจรป่าพวกนี้
Heal!
โอเคเรียบร้อย
Huh? It's over?
Oh, great!
นี่มิลลี่ level up แล้ว คือมันจะเจออะไรอันตรายอันตรายไหมเนี่ยแถวนี้ ฉันไม่คิดว่าเราจะมาได้ไกลขนาดนี้นะ รีบกลับกันเถอะ อ๋อตรงนี้มาไม่ได้ต้องกลับก่อน เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็คือจะมาเก็บเลเวลแล้วกันเนาะ
Hang in there, everyone!
โอ้ยมันไปหามิลลี่แล้ว อย่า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 ไม่ได้ไม่ได้ แหมหวาดเสียวเหลือเกิน
That one was easy.
ไม่ได้นะมาทำมิลลี่เนี่ยไม่ได้เลย เอากลับหมู่บ้านเร็ว เอาทางไหนวะ เอาผิดทาง
Look out!
เอาซวยแล้วเอา
Here they come! Thanks.
โอ้มิลลี่ฮิวให้เราด้วย ทำไมตัวพระเอกชอบเข้าข้างหลัง
That one was easy.
ไป แล้วเพื่อนพระเอกโชว์หางให้กล้องคืออะไร เนื้อเรื่องไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านนี่หรอ พี่เข้มไม่แน่ใจว่ามันให้ทำอะไรต่อ งั้นเอางี้ <coughs> พี่เข้ม save ก่อนละกัน เพราะว่าเกม RPG เนี่ยมันสนุกตรงที่ว่ามันได้ค้นหาว่าเนื้อเรื่องมันมีอะไรต่อว่าต่อจากนี้นะ แต่ตอนนี้พี่เข้มยังหาไม่เจอก็ขอแบบว่า save ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นการไปหาพ่อมิลลี่หรือเปล่า เดี๋ยวต่อกันใน part หน้านะ จังหวะนี้พี่เข้มก็ขอแบบว่าเก็บเลเวลให้ตัวละคร <laughs> นิดหน่อย อ่ะ พี่เข้มไปเก็บเลเวลต่อนะ เจอกัน part หน้านะครับผม แล้วมาสนุกกัน กับ Star Ocean ครับผม อย่าลืมติดตามช่องเข้มมะลิวัฒน์นะ พี่เข้มยังไม่ค่อยเห็นคนไทย cast เกมนี้นะ ไงพี่เข้มก็ ขอแบบเป็นเกมแปลกๆให้เพื่อนๆเอา มาดูแล้วกันเนาะ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ โอเค